สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชมนะคะ ต้นไม้ก่อนนะคะ นี่ขึ้นงามเวลาฝนตกก็ขึ้นงามเลยจ้ะ นี่นะคะ และนี่ต้นเล็กนะคะกำลังขึ้นนะคะ ตอนนี้ ลูกๆนะคะ ทั้งสองคนได้นอนหลับ เวลาเที่ยงกับบ่ายเป็นเวลานอนหลับของเขาแล้วนะคะ นี่ก็คือนอนใต้รถอีกแล้วพี่ดีมีไม่นอน คุณเฉาก๊วย นอนใต้รถ อากาศมันเย็นเหรอลูก อากาศมันเย็นเหรอนอนใต้นี้เต็มที่เลย ข้างนอกมีนอนไม่นอน นี่คือชีวิตแต่ละวันของเฉาก๊วยนะคะ เขาจะนอนกันคนละมุมนะคะ มุมนี้คือ ของเฉาก๊วย นอนหลับเป็นเวลาเที่ยงเขากำลังจะเริ่มหลับ นะคะเป็นหลับเป็นเวลาครับ เฉาก๊วยของเรานี่หลับเป็นเวลานะคะ เหลือบตาปิ้นไปปิ้นมาจะหลับอยู่แล้ว ดูนอนข้างนอกไม่นอน ตรงนี้สงสัยจะเย็นอากาศมันเย็นเนาะแล้วใช่ไหมเฉาก๊วย ใช่ไหมลูก ตรงนี้มันเย็นเหรอลูกไม่ออกไปนอนข้างนอกนะคะ ไม่ออกมานอนข้างนอกเหรอลูก ค่ะชีวิตแต่ละวันของเฉาก๊วยเวลาเที่ยงบ่ายเป็นเวลานอนของเขานะ เขาจะหลับสักพักหนึ่งเดี๋ยวมีอะไรมาเขาก็กระโดด นี่คือเวลาหลับของเขานะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ดูทั้งตัวใต้รถกันเนี่ยถ้าไม่มีรถแล้วไปไหนรถเขาออกข้างนอกหนูจะไปนอนตรงไหน หนูจะนอนตรงไหนลูกฮะอ้าวเดี๋ยวไปดูชีวิตของพี่ชายเขานะคะ ชื่อว่ามันโถนะคะ ชีวิตพี่ชายเขาไปดูการหลับของพี่ชายเขาก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะหลับใต้รถนะคะ นี่เราก็ชาร์จรถเอาไว้นะคะ ไม่รู้จักกลัวนี่ พี่ชายเขาหลับอยู่ตรงนู้น นี่ พี่ชายเฉาก๊วยนอนหลับ หันมานี่หน่อยลูกมานี่หลับแบบนั้นอ้วนๆใหญ่ๆเอาหันหน้ามาแล้ว หนูง่วงเลยเหรอหนูง่วงเลยเหรอมัน นี่มันมืดนะไปทำไมหลับข้างนอกได้โอ้หลับแล้วครับหลับแล้วครับมันโถหลับแล้วครับหลับ หลับหลับสนิทกำลังหลับ หลับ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  ตื่นเลยหลับเลย ตื่นเลยค่ะนี่คือชีวิตแต่ละวันของ มันโถนะคะชอบนอนใต้รถ ทั้งสองเลยทั้งพี่ชายกับน้องชายนะ ชอบนอนใต้รถนะคะก็ขอจบคลิปเล็กๆนะคะของ ท่านหลับนะคะมันโถหลับนะคะเป็นเวลาจ้ะเป็นเวลานะคะอันนี้ก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้มันโถเฉาก๊วยด้วยนะครับสวัสดีครับผมจ้า